นี่ี็จะมาส่วนงกิจกรรมความเพียรนะครับผมครั้งที่75วันที่18มีนาคมนะครับนายสาลาวีลำดับที่121ครับ เป็นวันที่18มีนาคมเป็นครั้งที่75ที่ข้าพเจ้าสนาสลาเวนเดร์เลต์ประวัติขอถวายสิ่งสวดสรีระพระสวดพระเพิงเจ้มณฑลต่างๆขวานเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสันตบูชาและอาจมาญยตบูชาเดล่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายความจิตของข้าพเจ้าจัตั้งมั่นมีสติระลึกได้สมุทิจดจดแอกรบปิจนะในพระเศียรของนเรศเธอร์บทแห่งชุมนุมเทวดาสัมมนตาสักรวาลในสุอัตลักษณ์ขันตุสัตเทวดาสัทธามังมุนิราชสัตสนาตุสักขโมฆะัง เคกาเมจาุปีคิริจิการาเตเตจันติเคพิมาจิตีเปรตเตจคามตลวนาคานีเหาวัตุมิเคเตปุมาเจันตุเทวชลธละวิสมียาภัทรธรรมปนาคาติจรรตาสันิกิยังวันนววันจนทตุวเมนัตุธรรมสนกกโรยัมพัฒนาธรรมสนกกโรยัมพัฒนาธรรมสนกโรยัมพัฒนาสองบูชาพระราตนตยิมินาสกาลนาพุทธังบุชยมัสิมินาสกานะพลังลุชยมัสิมินาสกาลเนาสังขังุชยมัสังมกัพระราตนตายรหัสมาสัมพุโตระวาพุทธังพระคตดวัต สวากาตกพระัมโมนะมังน้ำมสานี้พือปฏิบัตโนพระสัวพระสาวโพสันงนับมานี้สี่น้มการสิททิคาถานับพระวตโตตะโตสมาสัมพุทธัตว์นโมตัสสะโตตะโตสมาสัมพุทธัตว์นโมตัสสะคะโตตะโตสมมาจัมพุทธสัตว์อาตเตสนะคมนะปันหะพุทธังสันัักชามิธรรมังส um okay. ันน um ักชามิสังฆังสันนักชามิจุติยมปีพุทธังสันนักชามิจุติยมปีธรรมังสัสนักชามิ ตติยมีพุทธังสันนัจฉามิตติยมีธรรมังสันนัจขามิตติยมีสัพพะสันนัจฉามิภกสขจจกกิริยาคถานัติเมสันนภัญญาพุทโธเมสันนวังอิตินะสัจวัชนัสสุติเมหุตุสัพพทานัิเมสันอัญญธัมโมเมสัวังอตินะสัจวัชนสุติเมหุตุสัพพทานัติเมสันอัญญสังโเมสันนวังอตินะสัจวัชนสุติเมหุตุสัพพทานเจตมาสมยสตริวุเมสุตังอิกังสังยังวะควาสกสุมห้นติกาปิละว สถีเหวะอาเตหิตาสหิตาลกราตุหิตัทวทายกปุญญาณสานิปิตางนติปะคอนตังทัศนายาะปิภุสันนัจจะอรดโยตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวันติตะตังหมโหิยังโขปะควาสเกสุขณะติกาปิลาวตุจมุมาวันนีมหาตาภิภุสังคนะสถีมัจะมะเตหิภิภุสติหิสถีอาเตหิตาสหิตาลกกราตุหิตเวทายะปุญญาณสานิปิตางนติปะคันตังทัศนายปิภุสันนัจจะยานุนัตมะปีนัปปะควาเทนุปั ผหังภาษลยภาษาลิตังวาหังจะมิยอินวะมวสุาวสิุเทวิสุาราปะกโตปโตปะตุลางสุอตโตาเทวตาปะกอนตัิวัติตวะอีกมันตังอังสุตอกัมันตังทิตโหอกาเทวตาปะกโตสิเกยมังคาภาสิมหาสมโยปวนาสิเทวพยาสมาคตาอัคระมาอิมังธรรมะสมัยยังทังิตายะวะอัปราชิสังคันติะรัปะราเทวตาปะกโตสิเกยมังคาภาสิทธิพิโกวสมาังสุจิตังอัจะนุกชุกัมมังสุสาริิวะนิจานิสัง อัตวปราิทตาปกโตสังเกอิมังคาภาสีชิตวะคีรังตวะปริคายนักคีรังหัวจามเนชเตจรติสุาวิมลาจักรุาสุทันตาสุตูนันหติอัตโวปาดเโวตาปกโตวสังเกตมังคาภาสีเยกิติพุทธังสนาคตาสนเตฆมิสันติ อวัยยภูมิปะหายามันเทสจาเอัาเทวกัอย่างพริกโพสตติอัโภกวาตูัวมันเตซีเอฟุยนาพิกเวสสูรโรปธาตุส่วนเทวตาสันิปฏิตังหทติจตางกัตังคัสรายาพิ่ัสษาทานจากดีพิทปิกเวสันติสรจมาานังอันตัวสมสังพุทาเจสัมปีพะคอนตานังอีตางปราไมยวัเทวตาสันิปฏิตังเสเียทีไม่ทั เอกฐะหลยวิตรีพิเวรวิสตีนะครตมัตตนังอัหันโตสมาสัพุทเตสัปปีพักควันตาังเอกฐะปะะมายวัตเสนิปติตาวิสตีนะเจท้าปิไม่หาเอตัหอเยิสมีปิเวเวังนานังิปิิสมิปิเวยเวกัญานังมิสิสามิปิเวเจวกาังมนิตังสุนาาทุกังนามสิกรุสัพษิสามิติอวามพันเตติโคเตพิุโวโตปจัตสุตมัวะกะทุจัต

พระวิคตวนัตตะภุมามาตโตอมิที่สถานโสกเกษรเสนแะเตมาเทวกายาปิกันตาเตวิชนาศพิโกวีวหังกิตยิสสามิทิรลหิอนุปุกโสสารตถาสาววายข้าภูมามกับรัตวาอิติมันตุสุจิมันโตนัมตโยยัสติโนโมทมานาปิกกามุพิกุลังสัมติงุนังชาสาหัสสาหิมตตายักขานนัตตาวิณโนอิติมันตุสุจิมันโตนัมตโยยัสติโนโมทมานาปิกกามุพิกุลังสัมติงุนัง สตาคิลาติชาสายาคานัตตะวโนอิทิมันโตชิติมันโตนัตัยัโนโมทามาราติกาโมพิกุสัมติงวณังอิเจเตโสรัสสาสายาคานัตวโนอิทิมันโตชิติมันโตนับตัยาซาโนโมทัมาราติกาโมพิกุสัมติงวังวสามิตาปัญจสตาราคานัตตวิโนอิทิมันโตชิติมันตนัตวยาซโนโมทัมาราติกาโมพิกุสัมติงวังกุมพิโรราชไโกเวผุนิเวสนาปิโยนังจะจักสารายยาพังปิุปาสติกนลุ่มพิโาชสมะา อินทนามามหพราอิิมันตชิติมันตอวันน้ำตัสาติโนโมทมานาพิกามุพิทูลังสัิติงมณังพักกินันจ์ที่สังราชาวิรุฬหโหตปัสสาตติคุมปันธะนางธิปติมหาชัยสันโสกุธาปิจัสหอินทนามามหาพราหมิมันตชิติมันตะวันน้ำยัสาตินโมทมานาิกามุพิูังสัมิติงังปัชีมันจ์ทีสังราชาวิรุปโโหประสาสตินาคานังอธิปติมหาชตยสันติโสพุธาปิจัสมาหอินทนามามหาพราิมณ์ทิมันโตนิติ ุต่หลังจ,งจากที่จังรยานุวิโรตปัะสาทิยังขลังศิติมาชาติสรีโสภูตปิยะสภาวะทนะนามามหาปรุอิทิมนตัวชีวิมันโตแนะันตตยสตโน โมทมนาภิกกมุปิโกนังสัมพิิงโกนังโอริมาที่สังฆัศโสกินะวิรุณโกปชีเวนะวิรุปะโวิรุตตะที่สังเจตารโเตมหาตัชาสัมปาเถรโรที่สาธนัมาังสุปุเนกาวิรัตเวเสังเวิภาษาคูจจนิกาธรรมาเตุิเกตุวิพูจะวิปโตสหเจนโนกามเทโจากินุขันดนิขันดจัปปนโรโอบรมโยจาตเทวสุโตจัมาตริจิตเสโนจักคาตาโลโรชาชันโนตโปอาคูปัญจติโกเจวติมปุุสีวัจนาิ ปหาคูภาษาลานควสาราสหัสจักัรสตระอาคูปยคาสาอยทิพียาวุนิธตจะอาคูนคายสตินเลวันโนมานโสปะกาสิงวนเยนะราเชยสาสารัตติสิพาิชาปิกิสิณจักคูวิหัสเตวนามชปตจิตตะลสุปนาอิสิเตสนังอภัยตนาาราชานามิสุปนตรองีมังิบุตรนหิวจันิวหันนาคสุปนาสนามังุพุทธจิตาวิจิลหัเนะังุทังอสุลาสิตาภาสโลวัสวสิเต อิบ <an> ิมนตยเสตโนกาลคัญชามอาภิธมาอศิลาธนเวกสาเวปฏิติติจิติตจัานะโตนนวติสากำจัปผริตุตต่ังสเปวิโรจนามัากาเสนาฮิตาวผลิตแสงระบบประธานุมุกดาคมงสัปพโยธานิพัฒนติพุณังสัจริงวันนั้นอัโติวัตรวิจารโววัตุาม ลุมาวานาเทวาสมุทรยัาสนาสมตตาคลุนาคายกาอาูเวยัสิโนทัเเสารายาสัพพนัสตวุอิทิมันโตมันโตนะตยัสิโนโมทมนาิกามุพิกลัสมติคนัเวทุจเวะสาีจะอามาทัเวยยมาจุตุปนิสาเทวะจะทั้งโุลัิติยดสุปนิสาเทวะจะปุเรยมาคุปุรกิตาักขตานิปุรกิตวะอูมัวาลากาวัสนาคูวาสตโตจกปะคาปูริโทสัเเสานายาสัพพนัสตวุอิทิมันโต อาากุณสาภูเทวชลมมีสิขาลิวะอเจกาจโรชาจัตอุมาปพาิาลิโนวัลุนสหะธรรมจัุตาเอเนสกาสริยยลุจิลาอาปูอาปูวัสวานิโนทาเเตสธากาสเพนัตะวนโนิี่มันชิติมันตะวัตนิโนโมทมานาิกามุปิกุณสัติงนสมานามหาสมานามนุสสามนุสตมาขิกขรมูสิกาอาูอาูมโนลูสิกาอกุายุเทวเจโรหิตวิสโนปาคามหาปาลคา อาคุเทวายัสสินสัตเตสัหาายัสสตนัสตัมวิโนติมันโตติมันโวันละันโตยะสตินมูทมาลากิกรมุิกุลังสัมปิทิงมนางสุการุละุนาอาราสหอุตตะคาหาปะมขะอาตุเวะวิจักนาราังปาตาหาละขัามิสการยะสัจจนุเพื่อยังอาคาปชุนยโยทิสาพิวสติ เตตสายาเพจตวินิโหนทิมันตมันโตนะอุนโยยัสติโนโมทัมนาีิกมทง่คุณังสริตงุนะเขมิยาปุทิตายามากัะการะยัสติโนสามพิจการลำเสขาโชติรามจะอัสวริมานติโนอาากูอาตากูปานิมิจาเตตเตสายาสเพจตวนิโนทิมันตมันโตนะอุนโยัสติโนมทัมนาีิกมทง่กุังสตุนะสัเทิวันนี้กยาสเัตวินิโนนมันวมเยนะอาคันงเยจนเยสติสาสามชาติมัคคีะโอคาตินะมานัสวง ขกเคกโพขจรรังนคันเัตนาวาสิตาติดังสุขมาประพโตจากพุทายทิพสมโตสะสะนัะมารติสโสตสาวปะฆาสมิติกวนัง สหัสสะความว่าโลกำลังพระพมันติิอุปปันโนชิติมันโตพิสมะกโยเยสันโสติเตตาอิสระอุปเจกัสวตติโนเตตังจะตมาจโตอาคาหาริโตปริวันโตตตสเพเพพิกัรเตสินเทจเวจพงเมเกมารัชินาพิกามีกันสัตกำลังตะอังที่ยังมันเอตากำลังตะปันตระถาเละกินะปันมะทูวะสมันตาปริวาันเลตหมาวมุติถักปุถินังอิจิตะมคาสิโนกันมันนัตติยังเปสิปานินาตะละมหัจจารังกะเตวนะพิระวังยิธาปุสโกมีโคตนะยันโตสวิจิโกสะหาโสปุจทาวติ <haba> สกุลทูอสยังวตจังกัิญญาอวักิจจวนัตะกุมารตัวมที่สธาสาวเกษสนีลาเมารณเนาพิการตาติสาพิเตจะอันตับปะกะลุกะวปเื่อาตนังวิตรลักิิปะกมุงในการะิยงสีที่จะสังขมาพยาติตายสัตินมนีสอุตหิสาวกเตชนสุตาติแตธรรมจักรกัตระนสุเอวเมสุตังเอกังสมยังมมควาวษติอิสิปันนียประเฮระจักะควาปจจะวิเีพิโูมันเตศิเอวเมสุพิ พัสสันิโตยดูจังการตักิริยามหาโยโภทุโภนโยอนันงันิโตเอเดติปิกเวอุปวันเตนุบะขมะมุชิมาปฏิฐานถากเตนะอภิธรรมุดาจบุกกรณียนักกรณีอุปปัสมายะบิญญิยะสัมปุระยานิพนยะสังวัตติกัตมาจะสาบิกเวมุบะขมาปฏิทธาถากเตนะอภิธรรมุทาจบุกกรณียนักกรณีอุปปัสมายะบิญญิะสัมปุระยานิพนยะสังวัตติอิยะเมวะอริยทิโกมะโกเสนิยังจะมาธิติสัมาคตังรับโภสมาวจจะสมาัมมัสโตสมาชิวสมาวิสมาาสมธิ อย่างโคซาพิโกเวมุชิมาปิางกะเตนอภิพุทธาจากุกันีนักกีปุปมยะปิญญาสัริยติปานิยะสังโขตติที่ดังโผนันพิกเวทุกที่ดังชาติปิตุทุกคาปิทุกขาสนั้นิทุกขราสโสขปริเทวะทุกขาโสมนัสุปายาสาบิ ทุกขาอภนิษฐาปโยโคทุกโีโยทุกโามปิดฉันละปติตามปิดทุกขังังคินะปปทาสันทาทุกขายโกปเวทุกขสมาทโยริจังใยังตัหาโพนุการนันติลักษาสตตตาตาตาพินัญจีนิสีที่ทางกัว่าันหาเพราว่ตนหายังโผล่พนักโเวทุกขันโยนโ่ฤจังโยตุสายวัตัหายาเสตาวิลาคานิโรธโธจัรโภติิสัตติโยสัติโวทุโภติิสัตต์ทุกันโนส สมาวัจะสมากมัตวสมาชีวสมาวยาโมสมาสติสมาสมาธิอิสังทุกขังเนสจันติเมทิกุุเพนสุเตสุธรรมิสุจักภูมธรรมะทีอนังภูทธระทีป <Quiz them. S 1> <'s> mm ัญญาภูทธรระทีวิชาวธรระทีอลโกธรรมะทีาตังขโมยธรรมะทป่สังขังเนสจันติปาตติเมติกุปุเนสุเตสุธรรมิสุจักภูธรรมะอนังภูทธระทีปัญญาภูทธรวิชาวธมะทีอะโโกทรมที่ คูทังคสมุิโยริยสันติเมติุบุเพนเสุธามิสุจักุรัตวีอนุทัพวทาอุทัิวิชาอุทัิอารโทัทิตั้งโผล่ถังลูกาสมุโยิสจัราตันิเมติคุบุเพนเสุธามิสุจักัอนังอุทัวิทญาอุทัิวิชาอุทัิอโลโกทัปิ ดโอปปิสังขงพมโยเอสจังปะิาติเมพิโกปุเพสเตสุธามสุจักุงริอนัอุทธติปัญญาอุทรวิชาอุทิอโลโกทบติอิังทุกขังโะเอสจังติเมพิโกปุเพสเตสุธามสุจักุงรินัอุทธติปิญญาอุทบติวิชาอุทบติอโลโกทิตังขปนิสังขะศเอสจังสนาตพันติเมพิโกปุเพสเตสุธมสุจักุงอุทบรพิญญาอุทธรพิ

ขวิตติเมพิเวปุเพุติเจตสธรมสุจกงอุทธบิอนอุทปบิปัญญาอุทธิวิชาอุทปบิอรรโคอุทิยาวะกิวันจเมพิคเวอิเมสุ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 ยัตเจสุอวันติปริวตังทวรัศกลังกถาูังยานสทนังนะสสิตุังโหสิเนวตาวะหังพิคเวสสเวเกโลเกสมาเกสมามเกสัสมพามานิยาปชัยยะสเดวนุขยะนุตะลังสมาะโพธีนะติสมทโปัญญาสิงยะโตเจโหมเมพิคเวอิเมสุเจ สัตสมมาดาภามนิยามปัจจัยสัตเทวมุนสัญญาตุตังสัมมาสัมปวีเดีปิฏฐะโรปจัญญาสิงห์ญาณจักรประเมธังสนังอุทัติอัคคุปาเมวิมุตติยะมันติมาชาตินัตติฐานิปุณัภาวติทัมภูจักภะคะวะอัตตมนา ปัญจวัคคียภพกขุภะตตภังอภิณันุงอิมมัมินจปนะวิญาณกลาสมิปัญญามเนยตจะุัญสะวิทชางวิสมลัธรรมะจักภูมิทัพปาทิยังกินจีสมุทยธรรมังับะตังวตมมันติเว่าติตเจ็กปขวตาธรรมะจเกุมาเทวาสัตตุาวิสงเอตัมภะขวตาพระาชยังอิสิปัจเนีมเทเยนุตังธรรมะจัังเาวัาติตังอปาติวะถึงยังสมณีนะวะภูณีนะวะเวนะวะมารีนะวะภูมินะวะกิน ตาวติงสาเทวะสุสาเวสุงตาวติงสาลังเทวนังสัังสุตวายามานเทวสุสาเวสุงยามานังเทวนังสัตังสุตวาสุสิต,ต,ต,ตาเทวะสุสาเวสุงตสิตานังเทวนังสัตังสุตวานิมานรติเทวะสุลสาเวสุนิมานรตินังเทวนังสัตังสุตวาปรนิมิเตวสุตีเทวสัทุสาเวสุงปรนิมิเตวะสุตินังเทวะสัังสุตวาพัมมกายิกาเทวะสัทุสาเวสงอิเตมภะวะตาภรัสตยังอิศิปตเนม อิทหาตินาคนาตินามุตนายาวะมลกัสกปุกกะจะทัศนสีลกทาตุสังกัปีสัะกัมปีสัมปะเวิิอปมโนจะอะโรโอปสูโลเกปุรโหติอติกรมเมวเทวนัเทวันภวังอภโอุทานังุทานิสีัญญสิวัตุคนโยัญญสิวัตภคนโยติอิติมิยังยัญโโคนัญสสะัญญคนโยติวะลัมังโหติติการุธานุสติจิวิภวะหังสมมาสมโวัิชาจันะสััปนสกัโตะโลกะิ สิบธรรมนุสติสวัสดิ์คาโต้ปังคตาธรรมโมสซนิโกกาลิโกเอหิปัสิโกโอปาริโกปะจตังวิสโผลนิมหีติที่เป็นสังขานุสติสุปฏิปันโนปังคโตสาวกสังโฆอชุปฏิปันโนปังคโตสาวกสังโฆยัญญาปฏิปันโนปังคโตสาวกสังโฆสามีจิปะเดปันโนปังคโตสาวกสังโฆยาติทังจิตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสสะปุขละเอสะพะงคโตสาวกสังโฆอหุนเโยปะหุนเโยสังคินเยโยชิกัลยานิโยนัตจลังโกยังติตังโลกัตวา สกตวันตระหนอุตราอุตมังวังอิตังเทวุนสนาังุตตเจนัสณังนั่งตะวสเปิุกะบุปัสกันิิเตยสกตวรัตธรรมะรัตนะอุตาอุตังวังปริรามหุปัสสะมะนังธรรมเตจนะสุณังนันตุปตะวาสเพพยาวปัสกัิเตสกตวสังขารตนะอุตตะาอุตมังวังปางุียังปางคุณยังตระเตจินัตสิณังนั่าสุตุปตะวาสเปรุปกะบูลัสันัจังเตยทิพสามินปัตชรมยาสนาคาตา มัธเกีตมิสิราิเจริญมห่งครธมโมชโรจนสังโฆจมาห่งบุเรภาคโคนกรโหรอยูเมะรุโวริโตจากทีีโกรันโดปิติภาคสเมิงมุกขละนนจวบเมื่กตะกินีเซลีเมห่งอัตุนัทลาหุลากัะสปวจะมหาโมอุบันสุนัโสตเกเกตโตปิติภาคสเมิงสุโยวาปปันโตรีโนศีสักนุโตรบนกุงโมโคาัโทเฮโเมเฮสิจิตตวะนโกโสมห่งวันนีนจังบริษัทศีคุณากคนุอิมาลงจอุปาลินทัศสิวีเาราปัญ อิสาทสิมาเทลาวิชิตาชนัสาวกาอิสานสติมาเทาชิเตนโตชินสายชินตาเเตชนะอังคามังคิสุพิิตารัจนปุโรโตอาสิและีนี้เมตตาุนจังสัขารปรนตอาสิวเมงขึ้มาทงมุิรัญจะอันตันียักรกางอเคติชนาอาสิสิษาปกัสันติตาชินานานักสจัดสัตะกะละลังกตาปะตัิเนัชาตาไแะเชื่อปัตตวา อธิสาิาตวตชินาเตสาวุเมธกินาสาาพุทธปัญเชชินาปัญชลมจิมิตงมิสปนุสเเตวิสาสวอิเยวนโตสุกโตสโขชินาสุพวินุปัตโธมนุภวนาอิจาริสัโกสัาุวนาชิตันตาลยสัานุพวิโตจรมิชนปัญเช คือปาหูมหาตาพูสัตวมาพินิมิจารณาวุษฐนตังคีมีขันธิติตรกโลักสีน้ะมรกตที่ทำวิจินาชิตวามุนินโทติเตสาประุตเตชมาคลานิมุนติลีกามัตติ่สปละติงพลัปนานวัคกามัตถายะค่ที่สุตตะวิจินาชิตวามุนินโตะยาตสาปุตเตชมาคลานินราคีลิงจ์เ่วลังอธิมัตปูตังสาววิจิรรัมเสนีวัตรสนตังในตำุสิกาวิจินาชิตวามุลินโธติยาติสาวประดุตเตชมาคลานิอุตากัค กตวนะตัมือทธลังอิวะครับพนิยาจินจยาสุตตวจนัชนะกัยามเชสันเตนะสมุทินาสิวมุินโดันเตยสาุตเตชมัคารานิแต่ังวิหายะมณิสกะวะทัเกจุมโมระพิโลปิดตะมนังอติยานทาพตปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทดันยสาบุตเตชมังคลานินโทปนัทักผู้จะข่าวิังมหิติปุตนะเทระผู้จะเกณฑ์ธรรมะปยโตอิทุปตเทสาบุตินาชิตวามุนินโตตันเตยสาบุตเตชิมัคลานิทุกขหาสิทธ อิปิตจัชมังคยอัขะรโยจันทนิสรเมัทีอิทวนาเอกวิทานิจุปวานีมขังุะิมยอรุสปนเดียมหาคโกนาถทยสปปุริจวะปรมีสภาปัตโตสัโพธิมุตตมกอิเนสจวัชนะภูริเจชมังคลัเจนโตริามุลิสเกนทิวัตอายวังตองเชนีอิเสุชมังคลอัปราิปเปติเปะรวิปกรอภิสเกตสาวพุธนอคคปตวมตติ สุนัขตสุปักขาลังสุปักตังสุทีตังสุขโนสมุตโตุิสังมจะริสุปะทักินังกายะกมมังวาจะกำลังปะทักินังปะทักินังมนุกกมังวันิสตปะทักินัปะทกินานิการะละันตเสปะทักินีพวทุสัพพมังลังลักขัตุสพะเทวตาสพะพุทธานุวินาศสถสุตวันตุเตะวัตุสัพพมังลังลักขัตุสพะเทวตาสพะธัมานุวินาสสุตวันตุเตวัตุสัพพมังคลังลักขัตุสพะเทวิตาส สิบหปฏิทินนัขายาเทวตาสันติบารว่าจินีทูเกคาลิติคาลิตาจิติตาธรรมทานีนักพ้ตุปูชิตาสติกระดอจตวิารมทีาจะมะชันนวการจากพิโสานิการธนปฏิอุปากสกากขมาจากทิศานิขมาจาอิสราสปนักูตาสวิตาพรตุเตชลาพุชัยเปิจาัสามระวสันติชานีตตมวปาิการเนียในการทำรมราปฏิจเตสัพเทปิทุกษะก็รุ่นสุสัตยงสาธุจรังตงสมรธรรมตะลาจักรพุขาสังโปหงดุสมัครพระอัพยนจ อเมริยะปวีติเตพรสนาโคตรสัพเพปิปานิโนุู้ศาสนีสมัสลังุนโตกาลิโสตุปุถิภวยะสตังเมตทางเมตุเมทินเมตตาปิจารณจากนิจังักันติพุทธกังเอวังคารินะราชโนพชังลักันตุสัพพตาบอกยวตาอโยชนะขถาตุกบัตตะเจนิจุขาพยายัตตเจนิพยสุัตตเจนิสกตรสัพเพปีปานิโนเอตวัจจานหิสัมปะับุญญาสัมปะทังสัพเพติวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาสัตยะลังทัตัน โอรสปังสมคลังลักธรรสปติวตาสปะพุทธานุภานาสตคุน้ันะงโอรสปังสมคลังลักธรรสปติวตาสปะธรรมานุภานัสติวคตุนันะโอรสปังสมคขลังลักธรรสปติวตาสปะสังฆานุภาเวนัสตนตุนี้นันะลัสติพุทธาพระปตาปจกันยาพลังอรหันตะลัเตชันะขมราภิสปะโสสติพุทธาพระปตาปจกันยามพลังอรหันต์ะลัเตชันลขังราภิสปะโสสติพุทธาพระปตาปจกันย อรรตเนของมณิสัโสสเทธพระปรตาปัญจกันยาพลังอรตาธเสนของมณีส no. ัโสสเปุทธาระปรตาปัญจกันยาพลังอรตาธเสนาของมสัโสสเุทธะปตาปจกันยาพลังอรตเสนะของมณีสัพโสสเุทธระปตาปัญจกันยาพลังอรรตาเนะของมณิสัโสสเุทธาพะปตาปัญจกันยมพลังอรเนาจีสเปาระัปรปัญจิกันยามลานอมีัเาพรรัน ไดอันนี้ส่งในการบูชาพระราชฎในนภาษายบรสราสกระริลักามีความสุขีกจงเกิดมีแกิดาเจ้าคอคนอย่างใไปทั้งพวงขอยข้าเจ้าจะริยนทางโรคและทางธรรมกอนจะเตริยมางหลายบรณการสวยมนและทำมะเหล่านี้มุ่งมุ่งแล้วบรมน่าแกข้าเจ้าและประสบมงคลพรปิจาริทียงสิยศด้วโกงจทจุนั้ที่สาิตั้งขึ้นได้เปลี่ยนภาพแห่งพระฤาษเจ้สด็จทุประการ มสามจหเป็นจการสวดมนต์จิพารเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสักบูชาขอบคุณนนี้งที่สุูมีเจตนาึเจิตันทุก่านขอจงปกจากรายังปวงคนจะความร่วกทุกอทั้งสิ้นประสบความเจเชรนทในด้าที่การงานชนะตาบูศักดิ์และมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมเรื่งทั้งสารสมบิปฏิสมบัติยินตาเห็นธรรมสมเด็นการมุสากรรมฐานเกิดปัญญาญและเจติ์นันเรืองจิตพญายังารเอยุวะนัสก